เน่นปิดโทรศัพท์ก่อนไหนเรามาคุยกันก่อน หนูตอนนี้หนูจัดการความรู้สึกตัวเอง ได้หรือยัง หนูสบายใจหรือยัง
สบายแล้ว
สบายใจเรื่องละลินนะนะ
แต่มันก็ยังไม่ค่อย
เมื่อ ยังไม่ค่อยโอเคใช่ไหม หนูบอกว่าละลินเขียนอะไรนะ ชอบเขียนอะไร
ชอบเขียนคำด่าให้คนอื่น
ด่า
แล้วมันก็มารวมถึงหนู
แล้วทำไมหนูคิดว่ามันด่าหนู
มันพูดว่าเขาเกลียดผู้หญิงในกลุ่มเราคนหนึ่งมาก เกลียดมากเลย
แล้ว
แล้วก็ไปถามไอ้เตชิน
เหรอ แล้วพูดกับใครอะ
มันพูดกับเตชินแต่หนูว่าแต่หนูหนูว่ามันด่าหนู
ทำไมหนูคิดว่าด่าหนู
มันไม่เกลียดไอ้ปลายฟ้าหรอก มันสนิทกันขนาดนั้นน่ะ
แล้วทำไมถึง แล้วมีเหตุผลอะไรทำไมเขาต้องเกลียดหนู
จะไปรู้เหรอ
แล้วเขาเขียนด่าว่ายังไง
เหี้ยควายสัตว์อะไรหรอวะ
แล้วหนูรู้ได้ไงว่ามันว่าละลินเขียนแบบนั้น
หนูเห็นแวบๆเป็นหอหีบ
เหรอ แล้วถ้าเขาเขียนแบบนั้นแล้วท่านถ้าเราไม่รับได้ไหม เขาก็ไม่ได้บอกว่ามะลินมันก็ไม่ได้บอกว่าเขาไม่ชอบเองอะมันพูดใส่หนูอย่างนี้ปะ
ไม่
ไม่ แต่แค่ว่ามันไปพูดกับเตชินว่าเขาไม่ชอบผู้หญิงคนหนึ่งในกลุ่มเรา
เขาเกลียดมาก
เขาเกลียดมาก อย่างเงี้ยเหรอ แล้วมันได้บอกชื่อไหมว่าเป็นใครอ่ะ
มันได้ถ่าย
ไม่ได้บอก
มันได้ถ่าย
มันให้ทาย มันให้เตชินทายเหรอ
อือฮึ
แล้วเตชินทายว่าไง
เจชินบอกว่าเจชินไม่รู้ และเจชินก็เพิ่งมารู้ แต่ไม่เจชินไม่รู้อะค่ะ
อ๋อ แต่หนูได้ยินที่เขาคุยกันใช่ไหม ใช่ไหม
หนูไม่ได้ยินตอนปลายฟ้ากับละลินคุยกัน แต่รู้ว่ามันซุบซิบเรื่องหนู เพราะไอ้ผู้ชายในกลุ่มมันคุยกันหมด มันไม่เคยด่าใคร นอกจากมันด่าแต่ไอ้พวกผู้ชายในกลุ่ม แต่มันไม่เคยพูดกับหนู หนูก็รู้แหละว่ามันด่าหนู
หมายถึงละลินนะไม่คุยกับหนู
ใช่ มันก็ต้องด่าหนูอยู่แล้ว
ละลินกับปลายฟ้า แล้วปลายฟ้าคุยกับหนูไหม
คำเดียว
อ่ะ เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ หนูมีกันอยู่เจ็ดคนใช่ไหม สองคนเนี้ยสองผู้หญิงสองคนเขาไม่คุยกับหนู เพราะฉะนั้นเหลือผู้ชายสี่คนแล้วก็หนูหนึ่งคนเป็นห้าคน หนูก็คุยกับเพื่อนห้าคนนี้ได้ ใช่ไหม สองคนเนี้ยเขาไม่ต้องการหนู เขาไม่ชอบหนูเพราะเหตุอันใด ไม่รู้ ปล่อยเขาไป แต่หนูยังมีอีกตั้งกี่คน สี่คน รวมหนูเป็นห้าคน ใช่ไหม ก็ยังคุยกันได้ เราไม่จำเป็นต้องมีแต่เพื่อนผู้หญิงหรอก เรามีเพื่อนผู้ชายก็ได้ เพราะเพื่อนผู้ชายบางทีอาจจะเล่นแล้วไม่หยุ่มหยิมไม่หาเรื่องทะเลาะเหมือนเพื่อนผู้หญิงก็ได้ แล้วเพื่อนน่ะ ในห้องมีกี่คน สี่เท่าไหร่พูด พูด ถามเนี่ย
สี่สองคน
อ่า สี่สิบสองคนตัดออกไปสองคนว่าคนนี้เขาไม่ต้องการหนู เขาไม่อยากเล่นกับหนู เหลืออีกสี่
แล้วก็เล่นกับสี่สิบคน
เออ เราก็เล่นกันสี่สิบคน ในนั้นก็มีนุ้งนิ้งเพื่อนเก่าเราก็ยังมี ถึงนุ้งนิ้งจะคุยกับละลิน หรือนุ้งนิ้งจะคุยกับปลายฟ้าก็ไม่เป็นไร สองคนนั้นไม่ชอบเรา แต่เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบอกให้คนอื่น ไม่ชอบคนที่เราไม่ชอบ ไม่ต้อง อย่างละลินเขาไม่ชอบเราอ่ะ เขาไปบอกให้คนนั้นคนนี้ไม่ชอบเราอ่ะ
มันบอกไอ้แบงค์
หนูชอบ เออ บอกแบงค์ว่าไง
หนูชอบคุยกับไอ้แบงค์บอกว่าไม่ต้องไปเล่นกับไอ้พีม
หรอ บอกแบงค์อย่างนั้นหรอ ละลินน่ะหรอ
หนูก็รู้ว่าสงสัยหนูก็เลยถามไอ้แบงค์
ถามแบงค์ว่า
แล้วลินพูดว่าอะไร บอกว่าเหมือนไม่ให้เล่นกับพิมพ์ พีหรือพีมนะ มันก็ถามไอ้ลลิน
อ๋อ เอาไงเนาะ
มันก็น่าจะใช่พิมพ์ไหมวะ น่าจะใช่
อ่ะ เอาอย่างงี้ ตอนนี้รู้แล้วนะว่าคนนี้เขาไม่ชอบเรา ซึ่งอยู่กลุ่มเดียวกับเรา แล้วเขาก็บอกให้ผู้หญิง เพื่อนผู้หญิงในกลุ่ม ไม่ให้คุยกับเรา ไม่ให้เล่นกับเรา เพราะฉะนั้น
ไอ้ปลายฟ้าเป็นคนสร้าง
อ่ะ เพราะฉะนั้น สองคนนี้เราไม่ต้องยุ่งกับเขานะ ไม่ต้องห่วงใยเขาแล้ว ไม่ต้องไปช่วยเหลือเขาแล้ว เมื่อก่อนที่หนูห่วงเขาเรื่องขวดนมขวดน้ำ หนูไปช่วยเหลือไปดูแลเขาใช่ไหม เขาเห็น เขาเห็นความดีที่เราทำให้ไหม ไม่เห็น ต่อไปไม่ต้องทำแล้ว ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา เขาไม่ชอบ ไม่ชอบใครอย่ายุ่งกับคนนั้น เข้าใจไหม ถามเนี่ย
อืม
ไม่ชอบใครอย่าไปยุ่งกับเขา รู้ไหม
ค่ะ
แล้วไม่ต้องสนใจในสิ่งที่เขาว่า เขาเขียนด่าว่ายังไงบ้าง เวลาเขาเขียนด่า
ถ้าหนูจำได้มันก็เขียนเหี้ยเสือกสัตว์
อ่ะ
ที่มันเขียนให้ไอเตชิน
อ่ะ ถ้าเขาเขียนอย่างเงี้ย แต่ แต่เรายังไม่รู้เลย ว่าเขาเขียนถึงเราหรือเขียนถึงใคร ถ้าเหมือนแม่ส่งจดหมายให้หนูอะ แล้วหนูไม่รับอะ จดหมายมันตีกลับมาหาแม่ไหม
ตี
อ่ะ ถ้า ถ้าลลินเขียนด่าหนูแล้วหนูไม่รับอะ คำด่าพวกนั้นจะกลับไปหาใคร
และเรียน
อ่ะ แล้วนิสัยที่ไม่ดีที่ลลินทำกับหนูอะ หนูชอบไหม
ไม่ชอบ
และหนูจะทำนิสัยอย่างนี้กับคนอื่นไหม
ไม่
หนูจะไปยุยงเพื่อนว่าอย่าไปคบกับคนนั้น อย่าไปคุยกับคนนี้ หนูจะทำไหม
ไม่ทำ
ต่อให้หนูไม่ชอบลลิน หนูจะไปบอกเพื่อนคนอื่น ไม่ให้คบลลิน ไม่ให้คุยลลินไหม หนูอยากทำแบบนั้นไหม อย่าทำ มันไม่น่ารัก มันเป็นสิทธิ์ส่วนตัวของคนอื่น อย่างเช่นหนูอะ ละลินไม่ชอบหนู หนูก็ไม่ยุ่งกับละลิน แต่นุ้งนิ้งอะเป็นเพื่อนสนิทหนู ซึ่งมาจากโรงเรียนเก่า แล้วเขาอะไปคุยกับละลิน ก็ไม่ผิด มันเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะคุยกัน เราแค่รู้สึกว่าเราไม่ชอบคนไหน เราก็อย่าไปยุ่งกับคนนั้น และเราไม่มีสิทธิ์ไปบอกให้คนรอบข้างไปชอบหรือไม่ชอบแบบเรา มันเป็นสิทธิ์ส่วนบุคคล ไม่ชอบแบบไหน อย่าไปทำอย่างนั้น ไม่ชอบใคร อย่าไปยุ่งกับเขา อะไรที่เขาด่าเขาว่ามา ถ้าเราไม่รับมันจะกลับไปหาเขาเอง อันที่จริงอะ แม่เคย แม่เคยให้หนูพูดคำหยาบไหม และหนูเขียนคำหยาบไหม อันจริงหนูต้องมองอีกมุมหนึ่งนะ หนูต้องเข้าใจเขานะว่าเขาอาจจะไม่มีพ่อแม่ที่คอยดูแลอบรมสั่งสอน
มันมีพ่อแม่นะ
ว่าไม่ควรเขียนคำหยาบ ไม่ควรพูดคำหยาบกับเพื่อน ไม่ควรเขียนคำหยาบลงสมุดหรือต่อว่าใคร อย่างที่แม่สอนหนูไง บางทีเขาอาจจะไม่มีคนอบรมสั่งสอนเขาก็ได้ เขาเลยต้องทำพฤติกรรมแบบนั้น เขาอาจจะเป็นคนที่น่าสงสารก็ได้ หนู หนูยังมีแม่
ไม่น่าสงสารเลย
สงสารที่ไม่มีคนอบรมสั่งสอนไง สงสาร
แม่มันก็อยู่นะแม่
อ้าว สงสารที่แม่มันไม่ได้อบรมสั่งสอนแบบนี้หรือเปล่า อย่างถ้าแม่รู้ว่าหนูเห็นเขียน ถ้าแม่เห็นหนูเขียนคำหยาบลงในสมุด แม่จะจัดการหนูไหม อ่ะ แม่ต้องจัดการอยู่แล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควร มันไม่ใช่เด็กจะต้องมาพูดคำหยาบ มาเขียนคำหยาบ แต่ละลินนะทำไมเขายังทำ นั่นเป็นเรื่องของเขา
ของเขา
ตัวเขาทำไม่ดีก็ไม่ดีที่ตัวเขา ตัวเขาพูดไม่ดีก็ไม่ดีที่ปากเขา มันอยู่ที่เขา
มันก็กลับไปหาเขา
ใช่ ตอนนี้ปรับปรุงความรู้สึกตัวเองได้หรือยัง พรุ่งนี้มันจะเป็นเช้าอีกวันหนึ่งแล้วที่เราต้องไปเจอเพื่อน จัดการความรู้สึกตัวเองได้หรือยัง ปล่อยเขาเนาะ เพื่อนในห้องอีกสี่สิบคนก็ยังโอเคกับเรา เข้าใจไหม มีอะไรก็มาเล่าให้แม่ฟัง จมูกทำไมบานอย่างนั้นเลยอ้วน
<laughs> ง่วง